ครับ สวัสดีกับอากาศหนาวๆ ครับ โอ้ย วันนี้ที่อุบลราชธานี อากาศหนาวจนไข่หดแล้วครับ วันนี้เราจะมารีวิวเรื่องทำกับข้าวให้คุณหนูใหญ่กิน
ใช่ค่ะ
คุณหนูใหญ่ก็อยากกินอะไรนะ
ผัดกะเพรา
ว้าย คุณหนูใหญ่อยากกินผัดกะเพราใส่พริกสัก 45 เม็ด โอ้ แต่ว่าใบกะเพราเราอยู่ไหนนี่
ไหน
เดี๋ยวครับ
ไหนกะเพรา
เออ
แล้วต้องไหนใบกะเพรา เราต้องไปใช้คุณหนูนะ
เราไปใช้คุณหนูครับ เพราะคุณหนูคนเดียวที่รู้ลายแทงขุมทรัพย์ต้นกะเพรา <laughs> เอาครับ มา เรามาเริ่มจวดเลยครับ อันดับแรกนะครับ ก็ต้องไปขโมยหมูนะครับ จากตู้เย็นนะครับ ของชาวบ้านชาวเมืองที่อยู่ใกล้ๆ นี่ครับ ไม่รู้ใครครับ ซื้อไว้ในตู้เย็นนะครับ ขโมยกินหมดครับ หั่นนะครับ คุณหนูเขากินไม่เยอะครับ เพราะกระเพาะเขาเล็กนิดเดียวเอง วันๆ เขาไม่กินอะไรนะครับ ท่านได้แต่นอนอู้ซู่ นอนกินโทรศัพท์นะครับ อย่างเดียวนะครับ คุณหนูใหญ่ของเรา เออ คุณหนูใหญ่นี่ไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วครับ วันๆ หนึ่งพูดอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้ทั้งนั้นนะครับ
ได้ คุณหนูเล็กจัง
เออ
คุณหนูเล็กจัง
คุณหนูเล็กก็ครับ โอ้โห ตื่นแต่หัวค่ำเลย โอ้ย ตื่นแต่เช้าครับ น้ำไม่อาบฟันไม่แปรงนะครับ สโลแกนของเขาเรา <laughs> เออ ตายแล้ว เราก็หั่นนะครับ มีดนี่คือเป็นน้องๆ มีดวัดนะครับ หั่นหมูก็เกือบไม่เข้าแล้วนะครับ
ใช่ ยายซื้อมาตั้งแต่สมัยโบราณ
เออ ครับ ดีนะครับ หั่นครับ หั่นเข้าไปครับ หั่นครับ หั่นยังไงก็หั่นเถอะครับ ขอให้มันขาดนะครับ หรือว่าจะเอาเป็นตอนใหญ่นี่เลยนะครับ อิ่มดีนะ
ใช่ อันใหญ่
<laughs> ตอนใหญ่ครับ ตอนหนึ่งอิ่มเลย
ใช่
เออ นี่คือมีดนะครับ มีดนะครับ
ใช่ ทำไมตอนนั้นทำ
เออ
แล้วมีดั้งไหม
มีเนาะ เอ้า ทำไมแม่หนูไม่มีดั้ง
ไม่
แล้วหายใจทางไหน ทางเหงือก
ค่ะ
โอ้ หั่นไปเรื่อยครับ หั่นไปเรื่อย คุยไปเรื่อยครับ โม้ครับ คุณหญิงเล็กนี่โม้มากครับ สโลแกนนโยบายของเขาคือ ตื่นมาฟันไม่แปรงน้ำไม่อาบ <laughs> โอ้
หากับน้ำ
อะไร รสดีนะ มีแบบก้อนด้วย แล้วถ้ารสห้างล่ะ รสเสียล่ะ มันมีไหมแบบก้อนอะ
ไม่มี
เอ้า มันมีรสดีก็ต้องมีรสเสีย รสห้างอะเนาะ
โอ๊ย
มันกินได้ไหมรสห้าง เอารสห้างมาต้มได้ไหม เดี๋ยวเราจะหั่นจนถึงเที่ยงนะครับ เพราะว่าคุณหนูใหญ่เราจะไม่ตื่นง่ายครับวันนี้เป็นวันที่เขานอนอุทู่อุทู่อยู่ข้างบนนะครับ
ใช่
งั้นเราต้องเปิดสักสองผลงานเพลง หันตู้ลำโพงเข้าบ้าน ใช่ไหมคุณหนูใหญ่ หั่นครับ หั่น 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 จนถึงเที่ยงวันนะครับ เราก็จะได้กินอยู่ประมาณสักบ่าย 2
ห่มผ้าสิ
ช่วงนี้อากาศมันหนาวครับ หนาวมาก เดี๋ยวต้องหาพัดลมมาเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ หนาวจริงๆ หนาวสุดยอดแล้วครับ ครับ ต่อไปก็เป็นพริกนะครับ นี่คือพริกที่เราขโมยมาจากสวนหลังบ้านครับ ไม่รู้ของใครปลูกไว้นะครับ <laughs> เราจะไม่ลงทุนใดทั้งนั้นครับ เราจะมีแต่การขอยืมและขโมยครับ เพราะเราไม่มีอะไรทั้งนั้นตอนนี้ ใส่พริกสัก 45 เม็ดพอแล้วครับ ก็ไม่อยากให้เด็กน้อยกินนะครับ เราจะกินกันเฉพาะคนใหญ่คนโต <laughs> รีวิวแค่นี้แล้วครับ รีวิวแค่นี้พอแล้วครับวันนี้ กินได้ไม่ได้ก็ไม่รู้ครับ <laughs>